ก่อนเดินทางไกลต้องดู 7 สิ่งนี้ วันนี้นะครับสำนักแต่ง GODTOWA ก็จะพาท่านผู้ชมมาสาธิตนะครับ การตรวจเช็คก่อนเดินทางไกลนะครับสำหรับรถ ALPHARD VELLFIRE นะครับ เพื่อเราได้เตรียมความพร้อมในการเดินทางไกลนะครับ7สิ่งนี้มีอะไรบ้างครับ ที่เราสามารถดูแลได้ด้วยตัวเองครับ เราสามารถตรวจเช็คเบื้องต้นได้เลย อย่างแรกเลยนะครับก็คือการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะมีเกี่ยวเรื่องของน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องรั่วน้ำมันเครื่องซึมนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมีเทคนิคในการตรวจเช็คนะครับว่าน้ำมันเครื่องขาดดูยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการดูน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็เป็นเหมือนกับหัวใจนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องขาดก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาครับระหว่างการเดินทางนะครับ เราลูดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราเช็ดน้ำมันเครื่องออกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยแหย่ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างคำนี้ น้ำมันเครื่องโอเค คือน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ในขีดตรงนี้พอดี นะครับ แต่ถ้าบางครั้ง น้ำมันเครื่องเนี่ยเราหายไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ เครื่องยนต์ของเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการรั่วซึมเกี่ยวเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ในเรื่องของประเก็มเรื่องซีลยางต่างๆนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องขาดได้นะครับ ซึ่งบางครั้งถ้ารั่วเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์ถึงอาจจะน็อกเลยก็ได้นะครับผม อย่างที่สองนะครับ ก็คือการตรวจเช็คน้ำหล่อเย็นนะครับผมซึ่งน้ำหล่อเย็นนะครับ ถ้าเป็นรถตัวเครื่องธรรมดาก็จะมีแค่กระปุกเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดจะมี 2 กระปุกนะครับ ก็คือจะมีเครื่องยนต์แล้วก็หล่อเย็นของเครื่องยนต์ไฮบริดระบบมอเตอร์นะครับผม ซึ่งตัวนี้ครับวิธีการดูนะครับก็คือน้ำถ้าเราเติมเต็มเลยก็จะทำให้เกิดการล้นนะครับ มันจะมีระดับ min กับ max นะครับให้อยู่ในช่วงของ max พอครับ ถ้าเกิน max ไปเนี่ยถ้าเกิดความร้อนเยอะๆน้ำมันก็จะดันออกนะครับผมแต่ก็ไม่ควรต่ำกว่า min นะครับ แล้วก็ระยะระหว่าง max กับ min เนี่ยครับระยะของตัวน้ำหล่อเย็นนะครับ ไม่ควรลดเร็วเกินไปนะครับ เพราะปกติแล้วน้ำหล่อเย็นเนี่ยจะทนอุณหภูมิที่จะสูงนะครับ ดังนั้นถ้ามันลดลงผิดปกตินะครับ อาจจะต้องดูพวกรอยต่อท่อที่เกี่ยวกับเรื่องระบบหล่อเย็นนะครับ ว่ามันมีเกิดการรั่วหรือเปล่านะครับผม อย่างที่3นะครับผมการเช็คลมยางนะครับ บางคนก็เติมลมเนี่ยขนาดเดียวกันหมดเลย รถเก๋งกับรถตู้ก็เติมลมขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจกันผิดนะครับ ก็เรื่องของการเติมลมยางครับก็จะมีสเปคนะครับที่อยู่ข้างประตูนะครับอยู่ฝั่งซ้ายครับถ้าเป็นของ ALPHARD VELFIRE เนี่ยคันนี้มันก็จะอยู่ประมาณ 35 psi นะครับหน่วยแรงดันลมนะครับผม ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับแรงลมยางก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดล้อด้วยนะครับความเร็วของรถที่เราขับปกตินะครับแล้วก็จำนวนคนที่บรรทุกนะครับคันนี้ที่บอกว่า 35 psi นะครับก็ตัวนี้ก็อยู่ที่การขับขี่ถ้าเราขับเร็วหน่อยก็อาจจะเติมลมให้มากขึ้นหน่อยนะครับเพื่อลดความร้อนนะครับในการเสียดสีนะครับระหว่างการขับขี่นะครับผม ถ้าเราเติมลมยางไม่พอดีครับก็คือ 1 ถ้าเติมน้อยไปก็คือสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็แก้มยางอาจจะเกิดความเสียหายได้เพราะเกิดจากการเสียดสีนะครับแต่ถ้าเติมลมยางมากไปก็จะเด้งนะครับแล้วก็เกิดการสึกของยางครับที่ไม่เท่ากันนะครับผม อย่างที่ 4 ครับผ้าเบรกจานเบรกนะครับเราไม่สามารถที่จะถอดล้อมาตรวจเช็คได้นะครับแต่เราสามารถดูพื้นฐานได้ก็คือเรื่องของฝุ่นนะครับที่เบรกนะครับว่าจานเบรกมันมีฝุ่นสกปรกคราบสกปรกหรือเปล่านะครับตัวนี้ครับเราสามารถดูได้แล้วเราสามารถที่จะซื้อน้ำยาเพื่อมาฉีดทำความสะอาดได้นะครับสำหรับทำความสะอาดจานเบรกผ้าเบรกได้เฉพาะนะครับผมหรือว่าเราขับนะครับเราสามารถสังเกตได้เวลาเราเบรกแล้วเนี่ยระยะเบรกมันผิดปกติหรือเปล่านะครับก็เนื่องจากผ้าเบรกอาจจะเสื่อมสภาพได้นะครับเพราะว่าบางคันนะครับใช้รถมาไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกเลย 4-5 ปีก็มีนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็อาจจะลดประสิทธิภาพในการเบรกได้ครับถ้าผ้าเบรกเสื่อมสภาพนะครับผม อย่างที่ 5 นะครับผมก็เป็นการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับเราอาจจะไม่มีเครื่องวัดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะรู้ได้นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราอ่ะใกล้จะเสื่อมแล้วหรือยังก็คือดูจาก วันที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่โดยทั่วไปนะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ 1-2 ปีนะครับผมซึ่งวิธีการสังเกตนะครับเวลาเราสตาร์ทรถช่วงเช้าๆนะครับถ้ามันติดชึ่งเลยนะครับก็แปลว่าค่า CCA นะครับค่ากำลังสตาร์ทของเรานะครับกำลังดีนะครับแต่ถ้าเราสตาร์ทตอนเช้ามันจึ๊ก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 แล้วก็ค่อยชึ่งนะครับมีจังหวะที่มันรออยู่นะครับตัวนี้แปลว่าค่า CCA ของแบตเตอรี่เริ่มจะเสื่อมแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการซื้อแบตเตอรี่หรืออะไรเราควรจะซื้อค่า CCA ที่มากหน่อยนะครับผมซึ่งค่า CCA ต่ำกว่า 200 เนี่ยครับรถเอาผ่านก็จะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะครับถ้ามันเริ่มจะเสื่อมสภาพหรือเกี่ยวเรื่องของการจ่ายไฟไม่ดีขี้เกลือจะขึ้นจะมีขี้เกลือขาวๆขึ้นตามขั้วแบตเตอรี่นะครับผม อย่างที่ 6 นะครับตัวนี้ก็สำคัญไม่น้อยกันเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นระบบที่เพิ่มความปลอดภัยมากในเรื่องของไฟแสงสว่างนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่นะครับซึ่งถ้ามันขาดดวงหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับเราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองครับโดยการเปิดไฟเลี้ยวเบรกหรี่นะครับเพื่อให้รู้ว่าระบบไฟสัญญาณต่างๆของเรานะครับทำงานสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับผมเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับผมก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของเช็คตรงบริเวณหน้าเครื่องนะครับ ว่าพวกท่อยางต่างๆ มันเสื่อมคุณภาพหรือเปล่า สายรัดมันแน่นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เราอาจจะดูคร่าวๆเราอาจจะไม่เป็นช่างแต่เราอาจจะดูว่าเอ๊ะมันมีท่อแตกลายงาหรือเปล่านะครับ หรือเกี่ยวเรื่องของน้ำมันหยดหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ซึ่งถ้ามันมีอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะไปปรึกษาช่างได้เพิ่มเติมได้นะครับ ผมอย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังเช็คแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยนึง หรือถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะมาให้ทางสำนักแต่งGODTOWAของเรานะครับ ตรวจเช็คให้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็มีบริการตรวจเช็คให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะมาตรวจเช็คได้นะครับ ที่สำนักแต่งGODTOWAนะครับเราบริการให้ฟรีครับก่อนที่จะเดินทางไกลในช่วงปีใหม่นะครับ ผมทางสำนักแต่งGODTOWAเราก็ใส่ใจนะครับ เกี่ยวเรื่องของการดูแลรักษารถ ALPHARD VELLFIRE เฉพาะทางนะครับผมคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักแต่งGODTOWAของเราด้วยนะครับผมแล้วพบกันนะครับในปีใหม่นะครับ เราอาจจะมีสินค้าดีๆ อุปกรณ์ดีๆ ข้อมูลดีๆนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ